ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับนินอีกแล้ว เย่ วันนี้พี่นินจะมาทำ แท็ก ประมาณว่าใหม่หรือเปล่าแท็กนี้มีมาตั้งแต่เมื่อ สองพันสิบห้า โอ้ยนานมาก แต่ว่านะคะ พอดีเห็นว่าแท็กนี้เป็นอะไรที่น่าสนุกดีก็เลยลองคิดจะมาทำนะคะ แท็กนี้ชื่อว่า Do I Own That Squishy Tag นะคะ ก็จะเป็นแท็กเกี่ยวกับว่าเรามีสกุชชี่ชิ้นนี้อะไรไว้ในครอบครองหรือเปล่านะคะ แล้วก็บทลงโทษเนี่ยโหดมากๆเลยก็คือถ้าไม่มีสกุชชี่ชิ้นไหนนะคะ ก็จะต้อง เอาสกุชชี่มาแปะไว้บนหน้าค่ะ โอ้โห สุดยอด นะคะ แท็กนี้ก็เริ่มทำโดยคุณ Tofu Cookie นะคะ เดี๋ยวนินจะ เอ่อ จะลิงก์วิดีโอไว้ให้นะคะ แล้วก็จะลิงก์คำถามไว้ให้เนาะ เดี๋ยวจะมีแท็กต่อท้ายคลิปด้วยนะคะ ก็อย่าลืมดูเลยนะว่าพี่นินแท็กใคร ก็มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นของ Rilakkuma ค่ะ อะไรก็ได้ อันนี้มีค่ะ เป็นอันนี้เลย เป็นขนมปัง Rilakkuma นั่นเองนะคะ นี่ นะ ต่อไปนะคะ Korilakkuma นะคะ ก็จะเป็นหมีตัวสีขาวๆ ซึ่งไม่มีค่ะ ซึ่งมาตัวที่สองก็มาตกมาตายซะแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่ม แปะกันเราเอา โอเค ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น Kiritori นะคะ ซึ่งนินก็มีเป็นอันนี้ อ่า โชคดีมากเพราะเป็นอันเดียวที่มีจริงๆนะ อืม ก็มาชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Hello Kitty นะคะ ซึ่ง อันนี้ทุกคนก็น่าจะต้องรอดเนาะ เพราะว่ามัน นะ เป็นอะไรที่ทุกคนต้องมีนะคะ เป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Kapibarasan นะคะ ซึ่งก็พอดีเลย แหม มีเป็นแพนเค้ก แพนเค้กคาปินะคะ ซึ่งก็ เผอิญมากว่าแบบมีอยู่ชิ้นเดียวอีกแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมากุเมะนะคะ ไม่มีนะคะ ก็ มันเป็นแมวน้ำอะไรสักอย่างจากในเรื่องซาริโอ ซึ่งนินก็พอจะจำได้อยู่นะ ซึ่งไม่แน่ใจมันทำเป็นสกุชชี่ด้วยเหรอ งงมาก ก็เราจะแปะอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ไว้ที่ หน้าเราก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เพรสบันอีกเหมือนกัน ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วอีกชิ้นหนึ่งตรงแก้มนะคะ แล้วก็ มาต่อไปก็คือจะเป็น Aoyama Tokyo นะคะ ซึ่งก็จะเป็น อ่า นี่เลยค่ะ ก็จะเป็น Aoyama Tokyo นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Bear School นะคะ ซึ่ง Bear School นี่ก็ ไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็ เซ็งมาก ทำไมมีแต่อะไรที่มันไม่มีทางนั้น มา นี่จะติดอันนี้นะคะ ลงไป มาดูชิ้นต่อไปกันนะคะต่อก็จะเป็น Sammy ค่ะซึ่งอันนี้มีอีกแล้วมีมี นี่ค่ะจะเป็นครีมพับ Sammy นะคะ ตอนนี้หน้าแบบดูตลกมาก ตายไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนในวงการ ต่อไปนะคะจะเป็น My Melody ค่ะซึ่งก็อีกแล้วไม่มีนะคะก็เราก็จะติดอันนี้ ส้มนะคะของผู้นี้ลงไป เรียบร้อยหวังว่าคงจะ ไม่หล่นนะคะ โอเคก็มาดูชิ้นต่อไปกันนะคะก็จะเป็น Breadou ซึ่งมีค่ะนี่ Breadou อยู่นี่ นี่เลย นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น BAF นะคะ BAF นะคะแต่ว่า เราลืมหยิบเท่านั้นเอง รอดรอดไปอีกหนึ่ง แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น Chopper ซึ่งก็ไม่มีเหมือนเดิมนะคะก็ แปะอันนี้แล้วกัน โอเคค่ะตอนนี้ก็พูดลำบากมากๆเลยก็ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น <laughs> ตาย พูดลำบากมากเลยนะตอนนี้บอกเลย แล้วเอ่อชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น Disney ค่ะซึ่งก็ มีเหมือนกันก็จะเป็นนี่นะคะเป็นเป็นมินิเมาส์นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น Ikiru and Friends นะคะซึ่งก็ไม่มีอีกแล้วค่ะ เฮ้ยชีวิต ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะติดอันนี้แล้วกันนะ เพราะว่าไม่มีสกุชชี่อยู่แถวนี้แหละ ที่จะยัดลงไปได้นะคะ อิคิรุไม่มี อ๋อตายโอเคค่ะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเต้าหู้ซึ่งก็โชคดีมาก โทฟูออฟูยุค่ะรอดตาย ซึ่งเป็นชิ้นสุดท้ายพอดีเลยซึ่ง ดีนะที่มีไม่อย่างนั้นไม่รู้จะไปแปะไว้ตรงไหนแล้วค่ะ โอเคค่ะก็หมดไปแล้วนะคะกับ Do I Own That Squishy Tag นะคะซึ่งจะบอกว่าเป็นบทลงโทษที่โหดที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วนะคะกับ Squishy คือมาเทปมาแปะบนนะซึ่งจะบอกว่าแอบคันนิดนึงโหดมากนะคะ อืม โอเคค่ะก็เดี๋ยวนะคะตอนนี้นินจะท้าต่อนะคะก็คือช่องที่นินจะท้าต่อก็คือนะคะหนึ่งช่อง Stampband Kitz นะคะแล้วก็ช่องที่สองที่นินจะท้าต่อช่องน้องพิมพ์นะคะ แล้วก็ช่องต่อไปนะคะก็จะเป็นช่อง Smiley Fay นะคะ โอเค แล้วก็ ท้าต่อเท่านี้แหละนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เห็นแท็กนี้ อยากเอาไปทำลองทำได้เลย แต่ก็ณสภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ เออ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่นินด้วยนะคะ ยังไงวันนี้พี่นินก็ไปแล้ว บ๊ายบาย